โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปเอา อะไรอ่ะพัสดุนะผมพัสดุก่อสร้างนะผมไปกันเลยเอามาสร้างบ้านครับผมโอ้โห แหมที่ร้านขายพัสดุก่อสร้างนะผมโอเคเราไปกันเลยครับผมไปกันโลดนะครับผม ไปกันเลยแหมสวัสดีครับจัดไป500โอ้ย420 บาทโอ้ยขอ500ได้ไหมล่ะ ขอสักพันได้ไหมนี่โอ้โห500มันนิดเอ้ย400มันนิดเดียวเอง ขอสัก500ได้ไหมล่ะสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคเราจะเลี้ยวไปตรงนี้ครับผม โอ้เขาบอกว่าห้ามเลี้ยวมานะห้ามเลี้ยวมานะแต่ว่าเราเลี้ยวนะผมเราดื้อผมเราดื้อนะ โอเคผมสวัสดีครับโอ้ยทำไมกระจกเป็นสีน้ำเงินนะ โอเคผมขากลับเราจะวาร์ปกลับนะผมขากลับเราจะวาร์ปกลับนะครับ ไปกันแล้ว โอเคเบรกอีกโอเคเราก็จะซื้อของครับผม ก็มีอะไรบ้างพี่ก็เดี๋ยวขอให้เขาขนขึ้นรถให้เลยนะอันนี้1อันครับผมไปขึ้นรถครับผม825 บาทนะครับ อันนี้6อันเอ้ยอันนี้ที่บ้านเรามีครับผมไม่ต้องห่วงครับอันนี้2อันเอ้ยอันนี้1อัน อันนี้ที่บ้านเรามีครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเอาที่บ้านกันนะผมไปเดี๋ยวเราวาร์ปกันไปเลย เดี๋ยวเราไปเอาที่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยวไปสั่งซื้อกันที่บ้านเลยครับผมก็มันมีอยู่ในบ้านอยู่นี่ไงก็เดี๋ยวจอดตรงนี้เลยแล้วครับ ในบ้านมี มันบอกว่าเอาอะไรนะ อันนี้เหรอ6อันใช่ไหมมันจะเอากี่อัน4อันเหรอเดี๋ยว มันจะเอากี่อันอ่ะเดี๋ยวดูก่อนต้องดูที่ร้านนะผมต้องดูที่ร้านเอ้ยไม่ได้ ดูที่หน้างานก็ได้ครับผมดูที่ในงานก็ได้มันเอากี่อัน มันเอาทั้งหมด2อันนะผม2อันนะเรามี6อันนะผมมันเอา2อันโอเคเราจะเอาออกให้2อันนะผมปึ๊บปึ๊บโอเค เอาขึ้นรถก็ผม0 บาทนะครับนี่ขึ้นรถเรียบร้อยครับเห็นไหม ขึ้นรถอยู่ไหนวะฮะอ๋อนี่ไงไอสีดำๆนี่ไง นะครับผมโอเคเราก็จะเคลื่อนรถไปที่ หน้างานเลยผมป้ายโอ้ โหดูดิทำงานที่บ้านครับชิวๆสบายๆครับผม โอ้โห ส่งของครับมาส่งของแล้วครับเอารถออกเลยครับมาส่งของแล้วครับโอเคออกไปครับผม โอเคแล้วก็จะเอารถคันนี้ไปส่งครับผม รู้สึกว่าจะต้องเอาไอ้รถ เครนนะยกขึ้นนะครับ เพราะว่ารถแมคโครไม่น่าจะยกถึงนะครับเดี๋ยวเอาแมคโครออกจากทางก่อนนะผม เดินออกจากทางกันเลยตึ๊ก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 โอเคเดินออกเลยครับผมเดินออกกันเลยนะครับ เดินออกไปเลย อู้เดินเป็น10เลยนะรถคันนี้ เฮ้ยทำไมแคทมันเดินแค่7อ่ะภาค2นะหมายถึงภาค2นะภาค2แม่งเดิน7เฮ้ยอย่าบอกนะภาคนี้เดิน10หมดอ่ะนะครับผม หมายถึงความเร็วนะหมายถึงความเร็วนะ โอเคเราก็จะถอยไป ถอยไป ส่งของครับผม เราจะตั้งลำใหม่ครับผมปุ๊บเอ้ยสอยดากรถ <laughs> สอยดากแมคโครโอเคเราจะทำเป็นตอนเช้านะผม โอเคจอดไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะนะครับผม โอเคแล้วก็เอารถเครนนี้ยกอันนี้เดี๋ยวผมเอาเข้าบ้านเลยแล้วกันนะครับ เอาเข้าบ้านเลยแล้วกันนะครับ เข้าบ้านไปดิไอ้น้องไม่เข้าอีก เข้าบ้านไป เข้าบ้านเอ้ยทำไมดื้อจังเนี่ยตีตูดลายแล้วเนี่ย <laughs> นะครับผมโอเคแล้วก็จะ เอาขึ้นไป บนบ้านครับผมบนบ้าน ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะทำเป็นอะไรนะน่าจะเป็นที่เก็บของนะครับที่ซ่อมรถอะไรประมาณนี้นะครับน่าจะใช่นะ เพราะว่าตรงกลางนี่เป็นโดมนะผมไปทำเป็นที่ซ่อมรถหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ฟืบฟืบ ปั๊บโอเค แวบโอเคปึ๊บยกขึ้นมาถอยครับผม โอเคแป๊บ วางไว้ตรงไหนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว ผมคิดอะไรพี่เลนเล่นละ <laughs> นะผมเราจะโยนลงครับผมดูซิว่ามันจะโยนได้หรือเปล่าวะปึ๊บปึ๊บไปโอ้โหโยนไม่ได้วะ เฮ้ยมันโยนไม่ได้วะอยากโยนอยากโยนอยากโยน มันโยนไม่ได้ครับทุกคนครับเอาไงดีวะโยนไม่ได้เอ้าแล้วเดี๋ยวมันอันไหนเนี่ยอันนี้เหรออันไหนวะ อันนี้อ๋ออันนี้ครับผม โอ้ก็ว่าอยู่เหลืออีก2อันนะผมเหลืออีก2อันไป โอเค เคนตัวนี้มันจะช้ากว่าเพื่อนนะช้ากว่าอันใหญ่นะครับ อันใหญ่จะไวกว่านะครับ โอเค ดูตัวถ่วงดิ ปึ๊บดูตัวถ่วงด้านหลังมันดิ <laughs> ตัวถ่วงด้านบนไม่มีนะมีแต่ด้านหลังนะครับเพราะว่าเคนตัวนี้เป็นเคนเล็กเนาะมันมีตัวถ่วงหรือเปล่าผมว่าน่าจะมีนะ มันไม่มีมันจะทำได้ไงมันก็หนักดิ โอเคครับผม แล้วก็เลื่อนไปด้านหน้าครับผมโอ้โหเร็วๆหน่อยพี่เป็นงานสุดท้ายแล้วนี่งานสุดท้ายแล้วนะครับ งานสุดท้ายของ วันนี้ผมของวันนี้นะครับแล้วก็เอาคลิปนี้จบภายในคลิปเดียวนะครับของงานนี้นะเป็นสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งมันถามว่าใหญ่ไหมมันก็ไม่ค่อยใหญ่มันเป็นงานขนาดเล็กๆนะครับผม ถือว่าเล็กนะถือว่าเล็กนะ ก็เรามีเจ้าแคทเดี๋ยวเราจะพาไปลุยเมืองที่สองนะเมืองสองนั่นแหละถูกแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปลุยเมืองสองนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็แต่ด้านยกอะไรต่อพี่โอ้โหเยอะมากเลยทุกคน โอ้โหเหล็กโอ้โห โอ้โหเหล็กเยอะมาก <laughs> โอ้โห เดี๋ยววางบันไดก่อนไม่ได้วะมันต้องวางเหล็กก่อนนะปึ๊บผมว่าจะวางบันไดก่อนไง โอ้โหเหล็กตัวเฮ็ดโอ้โหเยอะไปไหนนี่ <laughs> โอ้โห มันโยนได้ไหมวะถ้าโยนได้มันจะสนุกนะครับ อ๋อบันไดก็วางตรงนี้โยนได้หรือเปล่าโยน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 นั่นแหละเอ้ยโยนได้โยนได้เอาว่ะเอาเรื่องครับผมเอาเรื่องมาจะโยนแล้วโยนแล้วโยนแล้วทีนี้จะโยนแล้ว จะโยนแล้วจะโยนแล้วปึ๊บโอเคหย่อนลงหย่อนลงหย่อนลงภาคสามภาพสวยอย่างนี้นะ โอเคเราจะโยนปั้งลงแล้วผมเราจะโยนปั้งลงนะมันติดตัวไหนก็มันติดไปแล้วผมปึ๊บเอาแบบสูงๆมาแล้วแบบสูงๆมาเลย อ๋อปึ๊บโอเคผมปล่อยผมเอ้า ทำไมปล่อยไม่ได้อะ มันสูงเกินเหรอ ได้ยังไงกรรไกรไขผ้าไหม หรือเรือใบหรือลำไยมันสูงเกินนะผมน่าจะสูงเกินนะถ้าต่ำๆโยนได้ครับผม โอเคครับผมมาเอาเหล็กขึ้นก่อนนะผม เอาเหล็กขึ้นก่อนละกันนะผมเอาเหล็กขึ้นก่อนนะเป็นเหล็กโครงหลังคาผมทำเป็นโครงหลังคานะ ก็ใช้เหล็กครับผมถูกดีนะใช้ไม้มัน หายากครับผมแล้วก็แพงด้วยนะ ปึ๊บโอเคครับผมแล้วก็ไปเปี้ยงโอ้โหไปไม่ได้อีกเหรอ โอ้ย แล้วก็ยกโต๊ะคราฟครับผมเฮ้ยไม่ใช่โต๊ะคราฟดิ <laughs> โต๊ะตัดไม้ครับผมโต๊ะตัดไม้ทำเป็นรูปแบบต่างๆนะครับ เดี๋ยวเอาบันไดขึ้นก่อนเอาบันไดขึ้นก่อนนะครับ ก็เอาบันไดมาก่อนเอาบันไดมาก่อนลูกพี่โอเคมีเสียงหรือเปล่านะครับ เอาบันไดมาก่อนละกัน เคนตัวนี้ไม่มีมุมมองภายในนะครับ ไม่มีมุมมองภายในนะครับผมปึ๊บโอเคแล้วก็โต๊ะคราฟครับผม <laughs> ไม่ใช่โต๊ะคราฟไม่ใช่เกม Survival จะมีโต๊ะคราฟบ้าบออะไรล่ะ นะครับ นี่ครับผมก็เป็นมันก็เปรียบเสมือนโต๊ะคราฟนั่นแหละนะครับผมมันทำแบบว่า เอาไม้พวกนี้แล้วก็เอาโต๊ะเนี้ยในการทำเป็นรูปแบบต่างๆนะครับนี่มันเหมือนมันเป็นโต๊ะตัดไม้นะครับผมเป็นโต๊ะตัดไม้นะครับ มีโต๊ะมีเลื่อยมีอะไรสักอย่างนะเนี่ยเขาก็ตัดไม้แล้วทำเป็นรูปแบบต่างๆเนี่ยเห็นไหม ตามที่ผมว่าเลยนะครับเฮ้ย อ๋อมันต้องเอาเนี่ยอ๋อไอ้นี้ต้องใส่อันนี้ ปึ๊บไอ้นี้ต้องใส่อันนี้ครับผม ปึ๊บโอเคปึ้งไอ้นี้ต้องใส่อันนี้ ป๊าบปึ้ง แล้วมึงมาวางใกล้ๆอย่างนี้ทำไมไม่ยกใส่เลยวะ ก็แปลกใจอยู่ <laughs> ทำไมไม่ยกใส่เลยวางใกล้มากนะเนี่ยแล้วจะให้ผมยกใส่ทำไมเนี่ย บ้าบอจริงนะอ๋อสงสัยเขายกขึ้นไม่ไหวเขาต้องการใช้เครนยกแล้วก็ตอกตะปูอ๋อ แบบนี้นี่เองครับผมแบบนี้นี่เองนะครับ ผมก็ว่าอยู่ทำไมพี่แกเขาไม่ยกนะครับอ๋อแบบนี้นี่เองครับผม ขอโทษขอโทษผมขอโทษนะผมไม่รู้นะครับไม่รู้จริงๆโอเคผมเหลืออันสุดท้ายครับผม ก็เป็นว่าเสร็จพิธีครับผมงานนี้ครับผมก็มาดูอีกทีครับเพราะว่า เป็นงานทำที่บ้านครับผมทำชิวๆนะครับสบายๆครับผมนะครับ เป็นงานทำที่บ้านนะทำโรงรถที่บ้านนะน่าจะเป็นโรงซ่อมรถนะครับ โรงซ่อมรถที่เราซ่อมกันเป็นประจำนั่นแหละน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยผมเรียบร้อยแต่แท้เราก็จะคืนเคนเข้าไปครับผมเราก็จะคืนเคนเข้าไปนะหรือว่าเขาคืนให้วะ คืนให้อัตโนมัติเลยเหรอ อ๋อคืนให้อัตโนมัติครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้จบเรียบร้อยผมเราอัดได้กี่นาที10 นาทีพอดีครับผมโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้างานหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ